สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูหม่อนทุกคนนะคะ ในวันนี้มาพบกับครูหม่อนอีกเช่นเคยนะคะ เอ๊ะวันนี้ครูหม่อนมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆนะใช่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยอะไรคะจำได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ หน่วยบ้านแสนสุขใช่ไหมคะ และในวันนี้ครูหม่อนนำคำคล้องจองบ้านแสนสุขมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปฟังคำคล้องจองบ้านแสนสุขหรือยังคะครูหม่อนเชื่อว่าเด็กๆพร้อมที่จะไปฟังแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังคำคล้องจองบ้านแสนสุขนั้น เรามาบริหารสมองทั้งซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาก่อนทำกิจกรรมดีกว่าค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมเบนยิมในเพลงกรรไกรไข่ผ้าไหมนะคะครูหม่อนเชื่อว่าเด็กๆเคยทำแล้วใช่ไหมคะ นั้นเรามาทำพร้อมกันดีกว่านะคะ เด็กๆเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ 1 2 3 กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร อีกครั้งหนึ่งนะคะ กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อไปเราไปฟังคำคล้องจองบ้านแสนสุขกันดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะคำคล้องจอง บ้านแสนสุข บ้านน้อยหลังนี้ สวยดีงามตา มีสุขหนักหนา พร้อมหน้าน้องพี่ ฉันมีคุณแม่ ดูแลอย่างดี ปัดกวาดทุกที่ บ้านนี้งามตา คุณพ่อของฉัน ช่วยกันปลูกป่า ปลูกยางพารา สวนป่าบ้านเรา ฉันมีคุณพี่ ที่ช่วยแบ่งเบา ครอบครัวของเรา ทุกคนเฮฮา ฉันเป็นเด็กดี รักพี่หนักหนา พ่อแม่ชมว่า น่ารักกว่าใคร ทุกคนรักกัน ยึดมั่นในใจ ปรองดองกันไว้ สุขใจจริงเออ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้ฟังคำคล้องจองบ้านแสนสุขกันไปแล้ว ในบทคำคล้องจอง มีตัวละครตัวใดอยู่บ้างคะ มีคุณพ่อ มีคุณแม่ แล้วก็มีลูกสองคนใช่ไหมคะ คนน้องเป็นผู้หญิง ส่วนคนพี่เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ซึ่งในครอบครัวนี้ พวกเขาช่วยกันดูแลบ้าน คุณแม่ทำความสะอาดบ้าน คุณพ่อก็ช่วยดูแลบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ ใช่ไหมคะครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันภายในบ้านอย่างมีความสุขใช่ไหมคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ฟังคำคล้องจองไปแล้ว ในวันนี้ครูหม่อนก็มีใบงานการบ้านมาให้เด็กๆเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆดูหน้าตาใบงานนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำการระบายสี รูปภาพห้องต่างๆที่อยู่ภายในบ้าน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆทำการระบายสีห้องต่างๆที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้ค่ะ เอ๊ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ภายในบ้านหลังนี้มีห้องอะไรอยู่บ้างนะ ห้องที่หนึ่งเป็นห้องอะไรคะเด็กๆ ห้องน้ำใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ต่อไปห้องที่สองเป็นห้องอะไรคะเด็กๆ ห้องนอนใช่ไหมคะ ต่อไปห้องที่สามเป็นห้องอะไรคะเด็กๆ ห้องครัวใช่ไหมคะ และสุดท้ายเป็นห้องอะไรคะเด็กๆ ห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะ โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ ระบายสีรูปภาพห้องต่างๆที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้ ให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปภาพแล้วส่งกลับมาในห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูหม่อนก็ขอจบกิจกรรมหน่วยบ้านแสนสุขไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย